กระดูกคอเสื่อมปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังเหมือนคนไข้รายนี้หายได้ในห้าวิธีสำหรับวันนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับคุณเห็นเคสนี้ไหมครับนี่ฮะคือกระดูกกระดูกกระดูกนี่คือหมอนรองกระดูกไปกดทับเส้นประสาทครับคนไข้มีปัญหาการปวดคอบ่าไหล่ล้าวมาแขนชากำมือลำบากยกมือยากมีปัญหาเรื่องการปวดไหล่เหมือนไหล่ติดเป็นบางครั้งเคสนี้หมอซันทำไงครับคนไข้มาหาหมอซันครับและหมอซันช่วยการฝังเข็มให้หมอใช้ที่การฝังเข็มก็ช่วยกันดีขึ้นครับแต่หมอซันใช้ทั้งหมดห้าวิธีคือตามนี้เลยทุกคนมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งครับกินยาครับหลักการกินยาคุณต้องกินยามันครบครับครบอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดหัวอันที่สี่อย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทเพราะอะไรที่มันทับเส้นประสาทคุณอย่าลืมยาแก้ปวดประสาทนะไม่งั้นคุณไม่หายนะนึกข่าวว่าการฝังเข็มครับจะช่วยให้การกินยาคุณน้อยลงและบอกเลยว่าองค์การอนามัยโลกรับรองแล้วว่าการฝังเข็มช่วยรักษากลุ่มทับเส้นประสาทได้ทำให้การปวดคุณดีขึ้นได้ทำให้หมอนมันกลับไปได้เร็วขึ้นได้จริงๆนะนะครับอันที่สามครับคุณอย่าลืมครับหลายคนบอกว่ามันเป็นเสื่อมเนาะคุณก็ต้องเติมอะไรฮะ โฟร์ in วัน เข้าไปด้วยนะเพื่อการเติมมันทำให้น้ำในหมอนมันมากขึ้นอันที่สี่ครับหลายๆคนบอกว่ากินยาหมอซันแล้วจะดีขึ้นตลอดหรอคำตอบถ้าสมมติวันนี้คุณไม่ลดความเสี่ยงผมบอกเลยยังไงก็ดีขึ้นแค่ชั่วคราวครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมลดความเสี่ยงครับอะไรเป็นความเสี่ยงคุณคุณก้มคอบ่อยๆก้มเงยก็ตลอดเวลาใช้คอหนักๆหรือเปล่าแล้วคุณและสุดท้ายครับอันที่ห้าอย่าลืมกายภาพหรือออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงนี่คือห้าเคล็ดลับที่สำคัญที่หมอซันมาเตือนมาบอกให้ทุกคนทำและถ้าคุณทำตามนี้คุณจะสามารถหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดและที่สำคัญไม่ต้องกลับมาซ้ำใครชอบกดไลค์ใครว่าใช่กดแชร์ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปนี้ไม่อยากผ่าหาหมอซันสวัสดีครับ